เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่หัวข้อ topic วันนี้เงินเดือน 54,900 บาททำงานมา 20 ปี เมื่อเกษียณอายุจะได้รับเงิน 721,972 บาทนะครับใครจะเป็นคนง่ายเงินก้อนนี้กับเราเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชยซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับอายุก่อนครบ 60 ปีถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะเพราะบางบริษัทนะครับให้เกษียณได้ 55 ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับทำได้เลย 55 คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับแล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ 2. ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า 60 ปีบริบูรณ์นะครับหรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ 60 ปีขึ้นไปและให้มีผลเมื่อครบ 30 วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณคือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับตามกฎหมายก็ให้ 60 ปีขึ้นไปก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับผิดกฎหมายนะเพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยในกรณีเกษียณอายุงานนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกันเรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับครบ 120 วันแต่ทำงานไม่ครบ 1 ปีได้รับเงินชดเชย 30 วัน ครบ 1 ปีแต่ไม่ครบ 3 ปีนะครับได้รับเงินชดเชย 90 วันครบ 3 ปีแต่ไม่ครบ 6 ปีได้รับเงินชดเชย 180 วันครบ 6 ปีแต่ไม่ครบ 10 ปีได้รับเงินชดเชย 240 วันครบ 10 ปีแต่ไม่ครบ 20 ปีได้รับเงินชดเชย 300 วัน ครบ 20 ปีขึ้นไปนะครับได้รับเงินชดเชย 400 วันเลยทีเดียว
เงินเดือน 54,900 บาททำงานมา 20 ปีนะครับจะได้รับ 400 วันตามตารางเนาะแต่วิธีการคำนวณเราต้องคำนวณค่าจ้างรายวันก่อนเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณ 12 หาร 365 วัน 54,900 บาทคูณ 12 หาร 365 วันเท่ากับตกวันละ 1,804 บาท 93 สตางค์นะครับ คำนวณเงินชดเชยหลังเกษียณ 1,804 บาท 93 สตางค์คูณ 400 วันเท่ากับ 721,972 บาทรับไปเลย เงินก้อนนี้นะครับคนที่จะเป็นคนจ่ายให้กับเราคือนายจ้างของเรานั่นแหละนะครับเมื่อเราเกษียณแล้วเราสามารถแจ้งความจำนงนะครับยื่นขอเกษียณได้โดยนายจ้างจะต้องจ่ายเงินค่าเกษียณอายุนะครับใครบอกว่าไม่มีนโยบายจ่ายเงินเกษียณอายุนะครับคุณ ไม่มีนโยบายให้เงินก้อนนี้หรอกนะครับคุณไปหาเอาเองนะไม่ได้นะกฎหมายแรงงานนะครับเขาคุ้มครองเพราะนั้นแจ้งกรมแรงงานได้เลยนะครับและนอกจากเงินก้อนนี้ยังมีเงินก้อนอื่นๆอีกเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เมื่อเราเกษียณนะครับมันจะมีเงิน ที่เราสามารถจะได้รับได้นะครับดังต่อไปนี้ 1 เงินเกษียณอายุนะครับจากที่ทำงานสมมุติเรา ทำงานจนถึงวันที่เขาให้เกษียณเลยนะครับเราก็ได้รับไปเลยเงินชดเชยก้อนนี้นะ 2 เงินประกันสังคมนะครับเงินกรณีชราภาพจากประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญไปขึ้นอยู่กับอีกทีว่าคุณส่งเงินสมทบมากี่เดือนแล้วถ้าคุณส่งเงินสมทบมาครบ180เดือนได้รับบำนาญส่งไม่ครบ180เดือนได้รับบำเหน็จชราภาพบำเหน็จก็คือเงินก้อนบำนาญคือเงินต่อเดือน ทุกเท่ากันทุกเดือนไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิตแล้วอีกเงินก้อนหนึ่งนะครับ ที่จะได้รับนะครับถ้าคุณอายุ60คือเงินเกษียณ เงินผู้สูงอายุนะครับตอนอายุ60ยื่นรับได้เลย อีกก้อนหนึ่งถ้า บริษัทคุณนะครับหรือโรงงานคุณ มีเงินสำรองเลี้ยงชีพให้นะครับคุณก็สามารถไปยื่นขอสำรองเลี้ยงชีพได้อีกก้อนหนึ่งนะเงินสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรนะครับ Provident Fund คือเงินที่นายจ้างจะหักนะครับ หัก คุณทุกเดือน แล้วเขาจะสมทบอีกเท่าหนึ่งอย่างเช่นหักเดือนละพัน ส่วนใหญ่จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะหักไป1,000ใช่ไหมนายจ้างจะสมทบอีก1,000แล้วพอ เข้าเงื่อนไขนะครับอย่างเช่นทำงานมาครบ5ปีหรือ10ปีนะแล้วเมื่อใดขึ้นที่คุณออกคุณก็สามารถจะไปยื่นขอเงิน Provident Fund เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี้ยนะครับได้นะ ซึ่งมันจะได้เป็นเงินก้อน มาเห็นไหมเงินก้อนมีหลายส่วนเลยเพราะนั้นอย่าลืมนะครับสิทธิ์ของเราไปรับซะ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป
ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ 5 สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ 1. ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ 4. นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ